สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อ่า วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช็อปมะขามเฒ่าช่องใหม่นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามสิบหกแล้วนะครับ ค่อยๆเดินทางกันมาเรื่อยๆ ก็ อี พี นี้มีของสวยๆนะฮะ เด็ดๆหลายรายการเลยนะครับ เอาออกมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็ มีเครื่องรางของขลังนะฮะ หลายคณาจารย์ แล้วก็มีพระเหรียญนะครับ ยอดนิยมนะฮะ แล้วก็พระเนื้อผงนะครับ ก็กำลังเป็นที่นิยมในท้องตลาดหรือในกระแสพระเครื่องนะครับ ตอนนี้เลยนะฮะ ก็ อี พี นี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ต้องขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วกด ไลค์นะครับ กดถูกใจ กดติดตามนะครับ ยอดติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ต้องขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ อย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ บอกไว้ก่อนเลย ก่อนที่จะเก็บสะสมนะฮะ ช่วยศึกษากันก่อนนะครับ พระเครื่องและเครื่องรางทุกชิ้นนะฮะ ล้วนมีที่มาแตกต่างกันนะครับ ก็อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี แล้วก็พี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะครับ ช่วยกัน ศึกษาก่อนสะสมนะครับ ก็อยากให้พี่ๆทุกๆท่านนะครับ ได้ของดีๆเอาไว้ใช้กันนะครับ ก็อยากให้ช่วยกันศึกษาหน่อยนะฮะ แล้วก็ อย่างหนึ่งอย่างใดเลยช่วยจำ อี พี หน่อยนะครับ ว่าดูพระใน อี พี ที่เท่าไหร่นะฮะ ดูพระของผมใน อี พี ที่เท่าไหร่ ช่วยจำ อี พี ให้หน่อยนะครับ เพื่อการรวดเร็วและการค้นหาพระให้พี่ๆชมนะครับ ถ้าองค์ไหนปิดไปแล้วก็คือปิดบูชาแล้วนะครับ ก็อาจจะ ไม่อยู่แล้วนะฮะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับ มีงานะฮะ มีงา มีเขี้ยวนะครับ มีพระเหรียญ มีพระผงนะฮะ มีพระเนื้อสำริด เนื้อเงิน เนื้อชิน หลายๆรายการนะฮะ ก็เอาออกมาแบ่งปันนะครับ เป็นของที่ผมเคยเอามาลงไลฟ์แล้วบ้างก็มีนะครับ แล้วก็เป็นของใหม่ๆเลยที่ได้จากชาวบ้านมาก็มีนะครับ หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจหรือชอบชิ้นไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามช่องทางนะครับ ทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สามช่องทาง ก็มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์สามารถแอดไลน์ได้ แล้วก็มี เอ่อรูปภาพ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ นะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก็ ขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่โทรมาสอบถามราคาพระนะฮะ โทรมาเช่าซื้อจากผมไปเลยก็มีบาง บาง อี พี ยังไม่ทันยังบางบางทีนะฮะ ก็ยังไม่ได้ทันเอามาลงไลฟ์เลยนะครับ ก็มีพี่ๆ เอ่อที่มีอุปการะคุณนะครับ โทรมาสอบถามว่ามีพระอะไรบ้างถ่ายรูปส่งให้ดูก่อนได้ไหม บางทีผมก็อาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้เอามาลง อี พี อาจจะถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าประจำแล้วก็ พี่ๆที่เก็บสะสมก่อนบางทีนะฮะ ก็อาจจะทิ้งช่วงไลฟ์ไปบ้าง แต่ก็จะไม่ให้ทิ้งนานนะฮะ ผมก็พยายามจะมาลงเรื่อยๆ เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนรออยู่หรือกำลังมองหาอยู่ ก็ รีบหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีมาไวไปไวนะฮะ ราคาของผมจับต้องได้ทุกรายการนะครับ ราคาของผมจับต้องได้ทุกราคา ทุกรายการนะฮะ ก็ราคาเปิดอยู่ที่ผมบางทีนะฮะ ราคาเปิดอยู่ที่ผม ราคาปิด อาจจะเป็นพวกพี่ๆที่ต่อรองกันมาแล้วราคาถูกใจกัน คือ ก็เข้าใจนะฮะ คนซื้ออยากซื้อถูกนะฮะ คนขายอยากขายแพงเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ถามว่า บางที มันจะมีช่องกลางระหว่างคนซื้อคนขายนะฮะ มันจะมีช่องช่องโหว่อยู่นะฮะ ช่องโหว่อยู่ว่า ราคานี้พอสมควร กันไหม หรือราคานี้พอจะไปต่อได้บ้างไหม คนขายได้กำไรบ้างไหม นิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะ ก็อาจจะมีช่องโหว่ให้กันบ้างนะครับ แล้วก็พระนะฮะ เอาจริงๆเลยนะครับ ผมอยากให้ดู ตาเดียวนะฮะ อยากให้ดูตาเดียว แต่คราวนี้ถามว่าบางคนนะฮะ พี่ๆ เอฟ ซี บางท่านนะฮะ อาจจะยังไม่เป็นนะฮะ อาจจะให้พี่ๆ คนที่ดูเป็นมาช่วยดูนะครับ ถามว่าคนที่ดูให้ดูเป็นไหม ดูเก่งไหม อันนี้ก็ อยู่ที่วิจารณญาณนะฮะ ของการรับชมและรับฟังของเขานะฮะ ของพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ว่า คนที่ดูให้เชื่อได้มากแค่ไหนนะครับ แต่ สำหรับผมเองนะฮะ ผม ดูได้ดูเป็นนะฮะ ก็ ชิ้นไหนถ้าผมดูไม่เป็น ผมบอกเลยนะ ผมจะไม่เอามา และผมจะไม่เอามาให้เสีย เสียผมเองด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีนะฮะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน พี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านเขาเช่าไปแล้ว เขาอาจจะเสียความรู้สึกได้นะครับ ก็เลยอยากให้ได้ของดีๆไว้ใช้บูชากัน ก็ <coughs> พระเครื่องนะครับ เป็นธรรมดาครับ หลายคนก็หลายเรื่องนะฮะ ดูหลายคนบางคนดูแท้บางคนดูเก๊นะฮะ เป็นธรรมดา ดูแท้สามคนดูเก๊สองคนเจ้าของพระก็เขวแล้วครับ เป็นธรรมดานะฮะ ถามว่า อยู่ที่เราศรัทธานะครับ อยู่ที่เราศรัทธาถามว่าเช่าพระมีเก๊มีแท้เป็นธรรมดานะครับอยู่ที่เราศรัทธา พระทุกองค์มีเจ้าของผมเชื่อในแบบนั้นนะครับ เชื่อในแบบนั้นก็ ศรัทธาบารมีถึงเกิดมีอยู่จริงนะครับคำนี้ มีอยู่จริงนะฮะ ผมเชื่อนะครับ เอางี้ดีกว่าครับไม่รบกวนเวลาพี่ๆมากแล้วกันนะครับก็มาเริ่มกันที่รายการแรกเลยแล้วกันนะครับ นี่ เขี้ยวเสือนะฮะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะฮะ วัดบางเหี้ยนะครับมีสามตัวเลยนะครับวันนี้ นี่ นี่นะครับ ศิลปะการแกะขนาดเล็กๆอย่างนี้นะครับ ยังฝีมือแกะขนาดนี้นะครับ นี่จะให้ชมใกล้ๆนะครับ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะฮะวัดบางเหี้ยนะครับ ศิลปะการแกะนะฮะสวย นี่นะครับเขี้ยวดูง่ายๆเลยนะครับร่องเลือดสวยๆเลย ราคาก็ไม่แพงนะครับจับต้องได้ผมบอกเลย นะครับนี่มาตัวที่สอง นี่ สวยๆช่ำๆนะฮะ ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับดูเป็นนะฮะจะรู้เลยว่า เขี้ยวเสือตัวนี้สวยมากนะครับ นี่ เขี้ยวเสือได้อายุนะครับแบบนี้ นี่นะครับ เขี้ยวได้อายุนะฮะ เหลืองฉ่ำนะครับดูร่องเลือดนะฮะ นี่ นี่นะครับ ตัวเล็กน่ารักนะครับตัวจริงเสียงจริงนะฮะตัวเล็กน่ารักตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับนี่ ตัวนี้มีลูกด้วย นี่นะครับ ดูศิลปะการแกะนะฮะ งานแบบนี้ไม่มีแกะเครื่องนะครับสมัยหลวงพ่อท่านอยู่ก็คือจะแกะมือนะฮะ นี่นะครับ จานเต็มตัวนะฮะ จานแบบนี้ไม่ต้องบอกนะครับว่าที่ไหนนะฮะ เอาพี่ๆให้พี่ๆดูเองเลยแล้วกันนะครับ นี่ มีลูกติดมาด้วยนะครับ นี่นะครับ ศิลปะสวยๆแบบนี้นะฮะ ปานีตสุดๆนี่เอาคนที่ดูเป็นเลยแล้วกันนะครับพวกเครื่องรางเนี่ยผมบอกแล้วนะฮะ ให้ศึกษาก่อนที่จะเก็บสะสมนะครับ ดูชอบ ทักมาได้เลย นี่ สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ สมบูรณ์จัดเลยองค์ตัวนี้ นี่นะครับไม่รู้ว่าเจ้าของเก็บยังไงนะฮะ นี่ แต่สภาพสมบูรณ์นะฮะอาจจะอยู่ในกล่องหรือเอาผ้าอะไรห่อไว้นะฮะไม่ได้เลี่ยมมีสีอะไรติดม่วงๆนี่ฮะ คือ สภาพเดิมๆนะครับแห้งๆ แทบจะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับห่อเก็บไว้อย่างเดียวนะฮะสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะ นี่ อันนี้คชสิงห์นะครับ คชสิงห์นะฮะ นี่ บอกแล้วเอาคนที่ดูเป็นมาดูเลยนะครับ นี่ คชสิงห์นะฮะ ดูการแกะนะครับ นี่ นี่นะครับ สวยๆ ศิลปะแบบนี้หาดูยากนะฮะไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับ นี่ พวกข้างล่างนะฮะ ก็ นี่รายการต่อไปนี่อันนี้เป็นหลวงปู่ศุขนะฮะ ชินราชหลวงปู่ศุขเนื้อทองแดงผสมโลหะนะครับ นี่ เป็นพระหล่อโบราณนะฮะยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะฮะยุคต้นๆหลวงปู่เลยนะครับนี่ เป็นชินราชหลวงปู่ศุขวัดป่าขอมะขามเฒ่านะฮะ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผสมโลหะนะครับ พระหล่อโบราณจะมีการตะไบเก็บขอบครบสี่มุมนะครับนี่ นี่นะครับ ครบสี่มุมเลยนะครับนี่ให้ดูงี้ นี่นะครับ นี่ อันนี้เป็นหลวงปู่ศุขเหมือนกันนะฮะ เป็นเนื้อชินนะครับพิมพ์ข้างอุนะฮะหรือบางท่านเรียกบุบ่วงนะครับนี่ เป็นเนื้อชินนะฮะ เป็นพระหล่อโบราณเหมือนกันที่นิยมเล่นหาเลยนะครับ หลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะฮะเป็นเกจิดังชื่อหนึ่งของภาคกลางเลยนะครับ ของจังหวัดชัยนาทเลยนะครับ ที่ใครๆก็ต้องรู้จักนะครับหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะฮะ อยู่อำเภอวัดสิงห์นะครับนี่องค์นี้เป็น ประภามณฑลรัศมีนะครับข้างรัศมีนะฮะ พิมพ์นิยมนะฮะหรือเรียกง่ายๆก็คือ เอ่อพิมพ์ เอ นะฮะนิยมเลยนะครับ นี่หลักๆเลยที่เล่นกันนะฮะ นี่นะครับ สวยๆเลย หน้าใหญ่นะฮะ ข้างรัศมีสวยๆเลอะนิดๆนะครับ นี่ ด้านหลัง จะมีรอยจานหลวงพ่อท่านอยู่ไลๆให้เห็นนะครับ นี่นะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะฮะมีการตะไบเก็บขอบทั้งสี่มุมนะครับนี่ นี่นะครับ พระองค์นี้ จะบอกให้เลยว่าสมบูรณ์มากๆนะครับเนี่ยองค์นี้สมบูรณ์มากแทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับผมเน้นของสวยนะฮะ เล่นของสวยดูง่ายๆดีกว่านะครับเป็นพระบ้านๆนะฮะ นี่ องค์นี้เป็นกรมหลวงชุมพรนะฮะ นี่ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับหลวงปู่ศุขปลุกเสกนะครับ นี่นะครับ เหรียญสภาพแบบนี้ ถือว่าคมนะฮะแทบจะแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ที่แรกอยู่ในกรอบพลาสติกนะครับนี่นะฮะ เหรียญนี้อยู่ในกรอบพลาสติกนะครับ แล้วคราวนี้ กรอบมันเก่านะฮะเก่ามองไม่เห็นด้านในนะครับ ผมก็แกะออกนะครับนี่ เป็นเหรียญพศลึกๆเลยนะครับสองสี่หกหกนะฮะ คือเจ้าของเขาเลี่ยมเก็บไว้นะฮะนี่ เจ้าของเขาเลี่ยมเก็บไว้นะครับ ก็เป็นเหรียญสวยเหรียญหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ นี่ ตรงนี้ <coughs> เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ นี่นะครับ หลังยันสี่นะครับ ที่นิยมเลยในท้องตลาดนะฮะ เก๊เยอะก็เยอะนะครับ แต่เหรียญนี้ถามว่าสภาพเป็นแบบไหน ผมมองว่าสภาพสวย นะฮะดูง่ายๆนะครับ ราคาก็ตามท้องตลาดก็พอสมควรอยู่นะครับ ดูปลายกระหนกด้านข้างนะครับของท่านจะสูงนี่นะครับเอียงตรงนี้จะสูงนะฮะ จะไม่แบนนะครับ จะไม่แบนนะครับนี่ดูด้านหลังนะ เหรียญนี้ผ่านการใช้มาพอสมควรเลยนะครับ นี่นะฮะผ่านการใช้มาพอสมควรเลยแต่ก็ยังสวยดูง่ายอยู่นะครับ นี่ เหรียญเก้าสิบปีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ อันนี้ เป็นเหรียญพิมพ์นิยมเลย นี่ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพิมพ์นิยมเลยที่เขาเล่นกันนะฮะเช่าหาอันนี้ผิวไฟยังอยู่เลยนะครับดูนี่คราบกระไหลไฟยังอยู่นะฮะ เหรียญนี้สวยสภาพเดิมๆเลยนะครับ นี่นะฮะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะฮะนี่ เหรียญหล่อโบราณนะครับ ตัดขอบติดเขาจะหักนะฮะจะมีรอยหักขอบนะฮะนี่จะมีรอยหักเหรียญนะฮะ ก็ เหรียญนี้จัดว่าดูง่ายนะครับ ดูง่ายสบายตานะฮะนี่ ผมละชอบจังเลยเหรียญนี้ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ หลังยันปีสองหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ เหรียญหลังยันปีสองหนึ่งลมดำนะครับ ออกวัดหลวงพ่อเลยนะครับดูนะฮะ นี่ เหรียญแบบนี้นะครับหาดูให้ได้เลยนะฮะ ดูขอบ เขาจะมีจุดที่บอกไว้นะฮะขอบตัดนะครับ นี่นะครับ เหรียญดูง่ายๆนะฮะ ข้างหลังเป็นยันนะฮะเป็นเม็ดไข่ปลานะครับนี่ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะฮะปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ นี่ทีเด็ดเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ ทองแดงกระไหลทองนะฮะ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหลังหนุมานนะฮะ ปีสองหนึ่งนะครับเหรียญนี้สภาพสมบูรณ์ สมบูรณ์นะครับ นี่ นี่นะครับดูขอบตัด หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาก็จับต้องได้เช่นเคยนะฮะ นี่ รายการ นี้ นี่นะฮะ เป็นสมเด็จฐานสิงห์ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับนี่ข้างหลังปั๊มยันศิวลีเขาไว้นะฮะ หลังเขาเรียกหลังศิวลีนะฮะ สมเด็จฐานสิงห์หลวงพ่อกวยนะครับดู เนื้อพระนะครับ ดูองค์พระดูสัดส่วนของแขนนะฮะสมบูรณ์นะครับองค์นี้ นี่นะฮะพระสมบูรณ์นะครับ อันนี้ยุคต้นเลยนะครับนี่อันนี้ออกยุคต้นๆ ข้างหลังปั๊มศิวลีนะฮะหลังเรียกหลังศิวลีนะครับ อันนี้สภาพ ชัดมากนะฮะ พระองค์นี้เก็บสมบูรณ์สมบูรณ์ดีด้วยนะครับบอกก่อนนะฮะสมบูรณ์ดีด้วย นี่ รายการสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้เป็นปกโพเก้า ปกโพเก้าหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ ปกติจะเป็นหลังพระแม่ธรณีอันนี้เป็นหลังเรียบนะฮะหาเจอน้อยมากนะครับ หาเจอน้อยมากนะครับหลังเรียบนะครับไม่ใช่หลังพระแม่ธรณีนะฮะนี่ ดูได้เลยนะครับ อันนี้หลังเรียบจากบล็อกนะฮะ หาเจอน้อยมากสร้างออกมาน้อยมากนะครับที่จะเป็นหลังเรียบนะฮะ ปกโพเก้าหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ นี่ ดูนะฮะพระ ผิวหิ่งหิ่งเลยนะครับนี่ผิวหิ่งนะครับ นี่นะฮะ ผิวหิ่งสภาพสวยๆเลยนะครับ ดูง่ายๆนี่นะครับ อันนี้ผิวหิ่งนะฮะบอกก่อน หลังเรียบนะครับอันนี้ไม่ใช่หลังพระแม่ธรณีนะฮะอันนี้เป็นหลังเรียบนะครับ หาชมยากบอกก่อนเลยนะครับหาชมยากมาก ก็ วันนี้นะครับผมบอกแล้วนะฮะว่ามีแต่ของดีๆนะครับหากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วสามช่องทางเหมือนเดิมนะครับ ก็ อี พี นี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ